โอเค สวัสดีครับผมอยู่ผม MeLRustt ตอนนี้อยู่ในเกมฮีโร่ไปด้วยนะครับผม อยู่กับ Master of Arms นะครับผม
ไม่เป็นตัววาร์ปด้วย
แต่ว่าเกมนี้มันชิลอะแต่เราคุยกันเพลินๆนะครับผม
แต่มองเธออยู่นะจ้าอย่าบัง
แล้วก็นิ้วเผลอไป ไปโดนปุ่ม Windows อย่างเงี้ย
ตัวขวดกูวะเราไปเก็บโลนะ
อยากเข้าวิเบตก่อนวะ
ตายเองมึง
อุ้ยเฮียกูโดดไม่โดน กูตุยแล้วมันสับกูด้วยนะเว้ยมันสับกูแล้วมันสับกูไปแล้วนะ แม่มันเอากูเลยเหรอ
ทีมผมนี่ก็ชิวๆเลยนะ แบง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 เลย
กล้ากู กูยอมเสียวินวอล์กเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ชิวๆชิว
มันต้องเดินไปกลางนะ
เฮ้ย มันเห็นเหรอวะ
นิดนึงนิดนึง
ตันตัน
ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว ตายเองนะ
อุ้ยสวย
เกือบไปมึง
เอามาดอนเดินไปมาดอนเดินไปพี่ช่วย ไม่มีแดกนี่แล้วอะ เบมีตันมะ เบมีตันไหมเอ่ย
ตันฟินนะ
เฮียแบงมีจะตะเวแบงมีจะตะเวพี่ช่วย
Slaughter on, you fiend!
เผื่อไว้ก่อนเนี่ย
เฮ้ยเกมนี้มีมัดอาร์มด้วยนี่ว่ะ
เออ
อ่าอ่ามึงโดนโทษมึงโดนโทษ
ชิวเฮีย
เฮ้ยเฮีย ไอ้เฮีย แล้วกูทัน
<laughs>
อุ้ย
มันก็เวอร์เกิน
แม่งกับตายอุ้ย
เจ็บไปดิ
ฟินนี่ฟินนี่ฟินนี่ มีใครมากูปะ อ้นผิวไอ้สัตว์รู้จักวะวอนหน่อยดิน้องชาย
กูยังไม่รู้กูจะเล่น <laughs> กูจะหวาดอะไรเนี่ยกูจะเล่นออกของเฮียอะไร
มันมีวอร์ดเหรอวะ
You're a lost
ได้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  อุ้ย
เฮ้ยมึงดูเฮียมึงดูเฮียดอนเดินนี่ไม่ชอบแม่งเลยว่ะ
โหเยอะว่ะ
กำลังไปกำลังไป
มันมีเฮียเตี้ยอยู่ดิมีเฮียเตี้ยอยู่ตันนี่
Love
With all my heart. Nothing an Uzi of
ไอเฮียเตี้ยอยู่ในป่า
One step stunned by eternal love.
อืม
Boundless love.
ตีไปตีป้อมไป
<laughs> มาอาร์มชิวเนาะไอ้เหี้ยยืนตี
เออกูชิวอะ
One step towards you.
มันดีนายป้อมน้องเชื่อกูเลย
ดีนานแล้วมั้ง
I love you all. Love hurts. Boundless love. One step towards you.
มันมีเฮียเตี้ยอยู่ไม่รู้อยู่ไหน
The way of
อยู่นี่ไง
You're a lost cause. I love you all.
โอ้
Boundless love.
เหี้ยแบงค์มีไม่ตาย
กูกลับแล้วนะ
My Valentine's Day presents aren't for nice people.
ตังสามพันมันไม่ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โลนะไอ้เฮียพาแหลกแหลกกวกบาเรียไรสัตว์
Me and you?
มีใครทำฟ้าให้กูปะไม่งั้นกูทำเองนะ
Fragrance to all corners of the world.
ทำเองไปเลย
เบเฮเบเฮเบเฮ
จัดไปจัดไป
Devotion! This day makes me want to sing
อ้าว โอเค ได้ได้
with all my heart.
เดี๋ยวเดโวก็ทำฟ้า
Mine. I'll take good care of you.
ไม่ทำไม่ทำไอเทมขยะไอ้เฮีย
เออมันก็เวอร์เกิน
อ่าเฮียกูฟ้อง จี เอ็ม ไอ้เฮีย
เออ
เขาอุตส่าห์ออกแบบมา
มาดิมาดิมาดิมา ดิ
Love you all.
เขารับสมัคร จี เอ็ม เลยนะเว้ย
เออกูเห็นแล้ว
บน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 
ถึงยัง
เยอะเยอะ เยอะออกมา
เฮียวิเฮียวิเบนหายอะมันเดินไปกลางอะ
Love you all.
เฮียอะไรกูรอฟรีเลยโอ้
The way of devotion.
เกี่ยวมันเกี่ยว กูตาย ปล่อยเลยปล่อย
Protection, eternal love. The way of devotion.
อ้าวได้กูเฉย
With all my heart. One step towards you.
ต่อเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อเอาแบ็กมิด เอาแบ็กมิด
The way of devotion. One step towards you.
โอ้ตามไม่โดนนะพี่ชาย
เอ้าไอเดวูตายได้ไงวะโอ้
The way of devotion.
จริงครับพี่ มีตันเฮียนี่บอกวะ
Oh no, you didn't. I love you all.
ตันเล่น
Nothing an Uzi of love cannot fix.
อืม
The way of devotion.
อืม
I love you all.
ไม่ชักดิ้นชักงอเลยเห็นกูไม่ออกของเลย
Boundless love. With all my heart. This day makes me want to sing. I love you all.
อะไรอ่ะเอ้ยทำแล้วนะ เห็นนะเว้ยเห็นนะเว้ย
Boundless love.
One step towards you. You're a lost cause. Love hurts with all my heart.
ความชิวจัดอะ
One step towards you. The way of devotion. My Valentine's Day presents aren't for nice people.
โอ้โหเฮียกูต้องมันต้อง ออกของไม่ต้องทำอะไรอะ
อยากได้เฮียฟินนะเหรียญกูไม่แตกสักทีเนี่ย
นี่ไงหลุดหลุด
Me and you gotta spread romance to all corners of the world. Oh no, you didn't!
อืม
I love you all! Boundless love!
ปล่อยแม่งไอ้สัตว์
With all my heart!
เอาปอมหมดนอกเลย
เฮียมันอาร์มสี่พันเก้ามันเก็บไปสร้างบ้านเหรอไอ้สัส
Boundless love!
เออว่ะกูก็ไม่รู้ทำไมกูจะออกอะไร
มันเรียกมันออกกระดาฟ้ามึง
Be mine.
มึงออกกระดาฟ้ามาเลย
เพื่อมันออกนาฟ้าให้ไปเฮีย
สนับสองให้หน่อย
ออกมาเลยเอาออกมาเลย
The way of devotion!
อย่าอย่ามึงอย่า
Me and you
ออกมาเลยออกกระดาฟ้ามาเลยมึงเชื่อกูดิออกให้กูด้วย
วิงโบชิ้นแรกดีกว่านะนะ
of the world.
จัดไป
One step towards you.
วิ่งโบชิ้นแรกทำเฮียอะไรไม่ได้นะไม่ยืนตีโง่ๆ
ออกฮาร์ดออกฮาร์ดมาแทงไปถ้างั้นอ่ะ
ออกออกกระดาฟ้า
จะชิว
เออว่ะ
มามึงออกกระดาฟ้ามาเชื่อกู
ๆกูพูดจริงนะเนี่ย
ไอ้เฮียมันยืนในบ้านอ่ะกูไปเด็บบ้านแล้ว
ออกเกมดีกว่าแล้วก็แบ่งกลางไปสี่พันสี่ไป
Lock, stock, and
คนละพันสองนะ
ไอ้เฮียมึงดูมันยืนดิ
barrels. Love
กูออกเกมก็หารคนละพันสองนะเว้ย
เฮียกูเบื่อว่ะ
ไม่สนนะ
I love you all! Nothing an Uzi of love cannot fix.
จืบจืบจืบ
Boundless love! One step towards you. With all my heart.
ไม่กลัวเสกดีวะ
นั่นเหรอ
Be mine.
ได้ปะ
ออกฮาร์ดมายืนอ่ะ
Good care of you.
ไม่น่าจะได้ยืนอ่ะ
I love you all! Love hurts. The way of devotion.
มันทำออกเสก
ชาตินี้เหรียญกูไม่แตกหรอกไอ้เฮียเฟนยืนในบ้านไอ้เฮีย
You're a lost cause. With all my heart.
เออนี่ก็เวอร์เกินอ่ะ
โดนวินวอล์กอ่ะ
Boundless love.
ไอ้เหี้ยแม็กซ์สมิธโดนกู ด่ารั่วเลย
With all my heart.
สัตว์
Me and you gotta spread romance to all corners of the world. Boundless love. Oh no, you didn't. The way of devotion.
ออกดูใจชิ้นเลข
This day makes me want to sing. Love hurts with all my heart.
Boundless love. One step towards you. Stunned by eternal love.
เอาอ่ะดิไอ้เฮียเนี่ยดอนเนี่ย
กูจะเอาเฮียฟินเว้ย
Oh no, you didn't.
แค่นั้นแหละไอ้เฮีย
กูจะเอาเฮียฟินมึงดูมันยืนดิเฮีย
เอา มันก็โดดเข้าไปข้างในดี
คือเหรียญกูยังไม่แตกเลยนะเว้ยเกมเนี้ยคือไอ้เฮียฟินตายไปแค่หนึ่งอะ
Gotta spread romance to all corners of the world.
มันก็ไม่ทำอะไรแล้ว
Boundless love.
เฮียแม่แล้วกดมาทำเฮียแล้วฮีโร่แต่ต้าเอากดบ้าง
เอา
I love you all.
มันมาเล่นชิวๆไง
Be mine. I'll take good care of you.
จะดูชื่อมันเนี่ยดูหี
The way of devotion.
อย่าพูดดังไอ้ยี่แต่กูโดนแบน
เขาชื่อดูฮีไอ้เฮียนี่แม่
My Valentine's Day presents
ง
เออ
aren't for nice people.
มันก็อ่านซะเสียเลย
Be mine.
กู กูออกบาเรียมาแล้วไอ้ สัตว์
Care of you.
ไอ้เฮียมึงพูดเบาๆนะเว้ยไอ้ เฮียเดี๋ยวแม่กูด่า
Love stuck in two smoking barrels.
กูเปิดลำโพง
Me and you.
เปิดให้แม่กูฟังทำไมเนาะ
เรียก
กูเปิดเสียงดังไอ้เฮีย
เรียกแม่มาเด้เรียกแม่มาคุยกู
My Valentine's Day presents aren't for nice
นี่หวานมนุษย์ไอ้เหี้ยมีการสุ่มตัดต้นไม้กูด้วยไอ้เหี้ยดอนรู้มาก
ต้องเปิดอ่ะใครก็ได้เปิดไปเลย
With all my heart.
กูปะล่ะ
Crowd control ability.
อ๋ออืมอื
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปเดี๋ยวคลิปเราตายเดี๋ยวคลิปเราตาย
ม แปลกๆนะ
Boundless love.
ไม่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 ฟังฟังเดี๋ยวกูต้องไปเดินกูต้องโดดไปอีกข้างหนึ่งรอแป๊บนึง เดี๋ยวกูหวาดลึกให้ด้วย
ปึ้มไปเลยตันไปเลย
หวานกันแล้วอ่ะ
กูหวาดลึกให้ด้วยรอรอรอหนุ่มรอหนุ่ม
มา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 
Way of devotion.
ของจะหมดหรอ
This day makes me want to sing with all my heart.
โอ้หนึ่งนาทีมึงบอกจะหมด
Controllability. Game over. The way of devotion.
อ๋อเบเค เรียบร้อย
อุ้ยกูตุย
This day makes me want to sing.
โหป้อมน้ำยิงแรงขนาดนี้เลยเหรอ
I'm just a person that loves to give.
ไปละใครจะอยู่ก็อยู่กูไปละ
เฮียตัดต้นไม้ต้นนี้ให้หน่อยดิ โว
No, you didn't.
กูวอดแล้วมึงดูต้นไม้แม่งบังอยู่ต้นเดียวพ่อ
Take good care of you. Love hearts of protection. You're a love stunned by
ตัดต้นไม้เดี๋ยวตัดต้นไม้ให้หน่อยขวานมึงอะ
เฮ้ย
Nothing an Uzi of love cannot fix.
เอาเรื่อง
You're a lost
เรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ยกูอัติอัติสวิปเบมันแคนเซิลวาร์ปด้วยเหรอวะไอ้สัตว์
อืม
ใช่ใช่มันตันมันตันสับแรกอะ
One step towards you.
ติดเมนีสตันสับแรกอะ
กูเพิ่งรู้ว่าเนี่ยเฮีย
All my heart.
เป็นนานยังวะ
อืมตั้งแต่เกมเปิด
ตั้งแต่แรกแล้วไอ้สัส
You're a lost cause.
เออตั้งแต่เกมเปิด
I'm just a person that loves to give. Love.
เป็นอย่างไงมาตั้งแต่แรกเว้ย แค่เวลามึงโดนสับมึงเดินอยู่แค่นี้ไม่เคยโดนตอนวาร์ป
<laughs> โอ้ขอบคุณ
I love you all.
ของกูเยอะ
With all my heart.
ของกูเยอะซะด้วย
My Valentine's Day presents aren't
เออ แต่ยังไม่ได้กดเลยนะเมื่อกี้
people.
ไปเมื่อกี้ไม่ได้ใช้อะ
This day makes me want to sing. You all. I'm just a person that loves to give.
เอ้า ออกหมดเลย
This day makes me want to sing.
เห็นของกูตึงเกินเนี่ย
My Valentine's Day presents aren't for nice people.
ฮิฮิฮิ
Crowd control ability.
โอ้โห มันก็เวอร์เกินมาเป็ดอิมมอร์ทัลห้าศูนย์
I'm just a person that loves to give.
อีแซ่ดตึงเกิน แล้วกูดูดเลือด ต่อได้เลย
The way of devotion.
โอ้ มันยิงเร็วแค่นี้เองเหรอวะ ดูโง่ๆเหมือนกันนะ
With all my heart.
เฮ้ย เอ้าเย็ดเดโว
Boundless love.
เดโวตัดต้นไม้ต้นนี้ให้หน่อย
ออกเร็วใจมาทำไมวะมึงไม่ได้ตี
เออกูตีบ้านไง เผื่อ
อ๋อมึงไม่มีต้นไม้นี่หว่าไอ้ยมึงไม่ตัดไม้นี่หว่า อุ้ย
One step towards you.
ยับยับ
Oh no, you didn't!
กูเปิดแมป
ไม่อยู่หรอกน่าจะไปมาแล้ว
โอ้
เฮ้ยมึงวางคาถา
Way of devotion.
มึงเอาคาถาฟ้าอีกอันมาให้กูดิ
เออ จริงว่ะเพื่อน
เฮ้ยมึงพร้อมมากกูเข้าไปตันให้เดโว
Boundless love.
เห็นบอกยิงเร็วนักยิงเร็วหนา
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูกดส่งของแล้วนกมันไม่ส่งให้กู
Heart.
เออ
ไอ้เหี้ยต้องกูอยู่ป้อมน้ำมันแล้ว ยังไม่ส่งให้อีกเหรอ
The way of devotion.
เออ
I love you all.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวอร์เวอร์เวอร์
Boundless love.
โอ้ย
บอกตรงนี้ดิจะได้เห็นมันนะ
Step towards you.
กูเป็นบอดี้การ์ดมึงเองเพื่อน
ไอ้เหี้ยเบเดินลึกไปไอ้เหี้ยเบเดินลึกไอ้เหี้ยเบโดนโดนแอบสับโดนแอบสับไอ้เหี้ย
อุ้ย
มึงจะไปไหนไอ้สัตว์
อุ้ยเวอร์เกินเวอร์เกิน
I love you all. Boundless love.
ยิงไม่เข้าไอ้
I'm just a person that loves to give.
มันอยู่ไหนวะ
เหี้ยมึง
ฟินไปไหนวะ
มึงโดนป้อมน้ำยิงไอ้สัส
Love stuck into
อุ้ย
spells.
มันอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวดูอยู่นี่ไปทักออกออกระเบิดต้นไม้ที่ใครมีตังค์
มันมีกี่
One step towards you.
กูเข้าให้ก่อนกูเข้าให้ก่อน
Boundless love.
ตายนะมึง
One step towards you. Crowd control though.
โอ้โหกูยังตายเหรอวะ
ไม่กูไม่รอด
You all.
อืม
This day makes me want to sing. The way of devotion.
กูไปดันบ้านนะ
With all my heart.
ไอ้เหี้ย
Me and you gotta spread romance to all corners of the world.
โอ้โห
Love curve you all. Done
เฮ้ยมีคนกดให้กูด้วยว่ะ
With all my heart. This day makes me want to sing.
กูโหดเลย เฮีย
ตายหนึ่งตัวจะได้แตกแตกก่อนก่อนคอน
กูได้ใช้ดูดใหญ่ แล้ว
Nothing an O Z of love cannot fix.
ช่วยกูด้วย
Love hurt. Oh no, you didn't.
อะไรวะ
Boundless love.
งงอะเกมนี้งงมาก
I love you all.
เล่นเพลินๆครับเล่นเพลินๆตอนนี้ กดแบบยับยับอ่ะยี่สิบศูนย์อ่ะเขาเบ็ดอ่ะโคตรตึงอ่ะครับ
Boundless love. One step towards you.
คือทีมแบกของจริงอ่ะอันเนี้ย อันนี้คือไม่รู้แรงแม่งพุ่งไปไหนแล้ว
Bang, bang, heart attack.
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe กับเกมนี้ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมครับ
Boundless love.
ไม่ได้ทำอะไรเลย